ลื่น อ้วนนั่นนั่นนั่นอ้วนนั่นอ้วนนั่นอ้วนนั่น อ้วนนั่นติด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  ฟืบ ฟืบมีบ่ นั่นนั่นครับเห็นบ่ โอ้โห โอ้โห สามเลยครับรอบนี้แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ครับครับ อืม สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับผม มื้อนี้ก็ดี พามันยกย่อยคือเก่าแล้วครับหลังจากที่คลิปที่แล้วครับ ได้ปลาไปประมาณสามโลครับผมเมื่อเถาย่างเห็ดปลาย่างเมื่อครับปลานิ่น ปลาน้อยปลาไอ้ ปลาขาวเมาครับเอาไปหนึ่งเมื่อนั้นว่าเห็ดปลาผงนั่น ไปไปครับผมไปลุ้นนำกันมื้อนี้ก็ฝนเชิงลิ้นแน่ครับผมเลยจะเล่งมือมีเวลานิดนึงเพื่อฝนตกแห้งอาจจะบ่ได้ยกครับ ไปครับไปลุ้นนำกัน ครับผมนี่ก็ ว่างย่อแล้วครับ มาลุ้นกันครับผมข้างแรกครับข้างแรก มาลุ้นกันครับ มันนี่ใส่ไม้แล้วครับนี่ ใส่ไม้ครับยังดึงไงผมว่านบ่ได้พร้อมบ่ได้เตรียมไว้ นี่ใส่แล้วมาลุ้นกันครับผมเที่ยวแรก ใส่ไม้ไปท่านครบแล้วครับ เงี้ยว ที่จะปลาซิวกับปลาขยงครับ เอาไหมครับเอาไหมเอาไหม มาลุ้นกันอีกเทียนึงครับ โอ้นี่ว่ามีครับ ปลาขาวครับปลาขาวตัวหนึ่ง เดี๋ยวผูกเปียกกัน นี่ครับปลานิ่น มาแล้วครับ จากที่ ยก ถ่ายวิดีโอครับว่าติด เลยว่าถ่ายเบิ่งติดครับผม มันตะเขานี่แหละครับ โอเคครับผม เก็บครับ ไม่ต้องเสียไปโดนนะครับ ปึ๊บ อุ้ยลื่นครับลื่นลื่น โอ้นั่นนั่นนั่นโอ้นั่นโอ้นั่นโอ้นั่น โอ้นั่นติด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  โอ้ ติดอยู่ครับติดอยู่ โอ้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  ติดอยู่ครับติดอยู่ ได้สองตัวครับ นี่ เดี๋ยวว่าอ้อยเบิ้งครับ นี่ครับผม ตัวงามเลยครับตัวงามเลย นี่ครับ ปลาโดก็มี โอ้ปลาโดบอกไอ้ครับลูกปลาชะโด นี่ครับ ปลานิ่มตัวงามอยู่ครับ นี่ครับผม เก็บใส่ถังครับเอาปลาโดนี่ปล่อย เอาไปแล้วครับตัวน้อยๆนึง เบื้องเสือนี่ครับบางยอดตะแคงหน่อยหนึ่ง มาครับผม มาดูน้ำกัน ตะแคงอีหลีครับ สวด มีอิมซิม มีปลาครับง่ายครับผม เริ่มใหญ่กันครับ นะครับผมมาลุ้นน้ำกันอีกครับ ปลาบุคไคเรียนครับผมมือนี่เบื้องช่วงแล้ว มาลุ้นน้ำกันครับ สวดซาดสวดโอ้ตัวหนึ่ง โอ้ ปลาขมเอาเพียบเลยครับ ปลาขาว ปลาขมเอาปลาซิว อ้าวดูสัมปลาซิวตัวนี้ นี่ครับ อะไรนิดนึงครับ เอามดครับผมเก็บมด ติดขึ้นมาอีกแล้วครับ นี่รอบนี้ได้มาสามครับปลาเสโดน้ำเหลือบางช่วงนานดีครับ นี่ครับผม ได้หอดกุ้งครับ ปลาซิวกับปลาชะโดครับ กับปลานิ่น ปลาโดคือจีหลายครับครับ พี่หนา พี่ไงครับคือดอก ว่างลงแล้วก็ยกเลยครับใจห้อนครับผม อืม ว้านผมมาแล้วครับ โอ้นอนเลยครับนี่ โอ้ ตัวงามครับผมตัวงามเลยนี่ เห็นไหมครับ นี่ครับผม เออ เอาลงแล้วยกเลยครับบางหนึ่งเลย เป็นไดเหรอวะ เบิ่งปลาครับเบิ่งตัวปลาพี่น้อง พูดนะ อุ้ย ดีดปลาหน่อยออกหมดครับ นี่ครับผม โอ้งามเลยครับ เยี่ยมเยี่ยมครับเก็บเก็บครับกำลังเข่าครับปลา ดีครับผม วูบ ฟืบ ฟืบมีบ่ นั่นนั่นครับเพียนโม โอ้โห โอ้โห สามเลยครับรอบนี้แต่ว่าตัวไม่ใหญ่ครับครับ อืม นี่ก็ตัว ก็ดีๆนะครับสามนิ้วสี่นิ้วครับ ครับสามนิ้วครับ ว่าได้ทอดครับผม ตัวนั้นมาแล้วครับตัวนึง มาแล้วมาแล้ว ปลาขมอกับปลาซิวครับ นี่ครับผมตัวปลา เห็นไหมครับนี่ครับ เก็บครับปลาปลาขมอ แต่ว่าคือยังไงก็ ได้เข้าบ้านแล้วครับ ปึ๊บ โอ้นั่น มีอยู่มีอยู่โอ้นั่น มีอยู่ครับมีอยู่ ผมช่วงนี้ก็ฝนเริ่มลงเม็ดหนาแล้วครับ เดี๋ยวผม ยกไปสักพักก่อนครับผมเดี๋ยวจะไปเบิ่งผลงานกันครับ แต่ฝนหยุดผมก็จะท้ายต่อครับผมกันว่าหยุดผมก็จะเก็บของเข้าบ้านครับ เราอาจจะไปเจอกันในบ้านอีกทีนึงครับผมไปครับ มาเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับ อึ๊บ นี่ครับผม พอได้ต้มครับ พอได้ต้มฝนกวนโพด พอได้ต้มอยู่ครับมื้อนี้ นี่ก็มีแต่ปลาหน่อยครับ เดี๋ยวค่อยเอาออกครับ โอ้ โอ้ อืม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  นี่ครับผม ผลงานมื้อนี้ครับ นี่พ่อได้ต้มครับ นี่ครับผมผลงานมื้อนี้ครับ พ่อได้ต้มครับผม มื้อนี้ก็ฝนกวนแน่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ย จะได้ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมบ่รู้ว่าจะเพชรนี่ยังละจะได้ก็ต้องกดติดตามไปสักก่อนครับเพื่อจะไม่ได้พลาด คลิปใหม่ๆครับ ครับคืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ โอ้งามงามงาม นี่ครับโอ้งามอยู่ ดีครับผม
ครับ
เจอครับ
ครับวันยุอายุ กิน
ฝากอะไรนะ ไม่ฝากอะไรฝากอะไร ฝากฝากอะไรฝากอะไร
สวัสดีครับ
ฝากติดตาม
สวัสดีครับครับ
ชื่อน้องอะไรครับ
เดี๋ยววันนี้อายุหากิน
น้องอะไร
น้องดังได้